สวัสดีค่ะ เซลล์เจ๊าโตโยต้า1988 สาขาบายพาสและเช่นเคยมาพบกันในช่วงเซลล์เจ๊าอยากเล่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊าจะพาลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาชมกับรถ 4 ประตูเตี้ยนะคะ ที่ทำการแต่งยกสูงและแปลงเป็น GR แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้เขาแปลงอะไรไปบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เชิญค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็ทำการแปลงหน้าเป็นแบบ GR แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ GR นะคะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมเบ้าไฟตัดหมอกค่ะ ค่ะ ในส่วนถัดไปเลยนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนล้อเป็นล้อแม็ก GR แล้วเรียบร้อยนะคะ พอใส่มาแล้วก็รับกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าด้านข้างนะคะ ก็จะมีซุ้มล้อนะคะที่ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดสีดำนะคะ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็ติดสติกเกอร์ลาย GR แล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมกับบันไดข้างนะคะ พอแต่งแล้วก็สวยดุดันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเจ้าจะมาพามาดูอีกมุมของตัวรถนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปเลยเนาะซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำแล้วก็ล้อนะคะและแม็กนะคะ ที่ทำการเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมาเลยค่ะ มือจับประตูนะคะ ก็รถสีขาวเราก็เปลี่ยนให้เป็นสีขาวเพื่อจะให้เหมือนคัน GR มากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะ บันไดข้างนะคะ ก็ทำการแต่งแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันค่ะ ค่ะในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ทำการใส่กันชนท้ายแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ลาย GR ตรงนี้แล้วก็โลโก้ GR นะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าลูกค้าเปลี่ยน ในตัวของไฟตรงนี้เป็น LED เพิ่มนะคะ ก็จะสวยมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคันนี้ก็แปลงมาครบแล้วนะคะ เราไม่ต้องซื้อตัวแพงนะคะ เราไม่ต้องดาวเยอะๆนะคะ เพียงเราซื้อตัวเตี้ยมาแปลงเป็นตัวสูงและแปลงเป็น GR ก็ผ่อนสบายๆแล้วค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 4 ประตูเตี้ยนะคะ แต่งยกสูงแปลง GR ทั้งคัน หวังว่าคันนี้นะคะจะถูกใจลูกค้าในหลายท่านเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ เจ้าจัดโปรจัดเต็มให้เลยนะคะ ฟรีแปลงหน้า GR และสติกเกอร์รอบคันนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเจ้าได้ที่เบอร์ 0895814393 หรือเบอร์ด้านล่างนะคะ หรือทักแชททัก inbox เข้ามาคุยค่ะ ช่วงนี้เจ้าเหงาเหงาอยากคุยมากๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะต้องแจ้งก่อนราคา เริ่มต้นนะคะ 692,000 บาทนะคะ ดาวน์น้อยผ่อนสบายแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย